ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
ค่ะ สวัสดีจ้าน้องอ้อมวันนี้เรามีรถมาฝาก
อ้าว แต่ว่าวันอืม ใช่ รถมาฝากเป็นรถ
อีโก้คาร์
เก๋ง อ่า มีอีโคคาร์คันหนึ่งใช่
ด้วยใช่ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ค่ะเป็น Toyota Yaris ค่ะใช่ค่ะ
ตัว หนึ่งจุดสอง นะคะ J เนาะ
หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
สู พี่ถูกนะ ถือว่าถูกมากเลยนะพี่
ถูกมากใช่ค่ะ
โตโยต้ายาริสเนี่ย
อ่า เรามาดูดูตัวรถกันเนาะ ไฟนี่ก็จะแบบออกยาวๆนิดนึงค่ะโฉบเฉี่ยวเนาะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำค่ะ
ยางก็ขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจากโรงงานนะคะ
ใช่ค่ะ แม็กจากโรงงานเลย นี่จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ของยาริสเองเลย
มาเลย
จากศูนย์เลยค่ะ
ใช่ อ่ะ ด้ามจับนะคะ เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถเนาะ ไล่ลงมาได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม มาเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ ใช่ต้องถือว่าสภาพนี่สวยเลยอ่ะ
ใช่ คันนี้ถือว่าแจ่มเลยอ่ะพี่
ใช่ค่ะสำหรับรถปี สิบห้า นะคะ อันนี้แค่ดูภายนอกเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันว่ามันจะใหม่ขนาดไหนกัน
อืม ดูเพจดูเพจยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครบอ่ะ ใช่โลโก
ตัวนี้โลโก้ยังครบอยู่เนาะ
้ ใช่
ภายในด้านหลังนะคะ ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่ากว้างเนอะน้องอ้อม
ใช่แล้วนี่พับได้นะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยากขนของ ใช่ พับเบาะได้ด้วย
ดูรอยนะคะ พี่ดูรอยเม็ดอาร์คยังอยู่นะเนี่ยยังไม่มี
ยังอยู่ครบไม่มีการเคยแงะเนาะ
กันเคยแงะเออ ใช่พี่
แงะแกะเกาไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีนะดูเลยดูดูสภาพยังแบบ
ไม่มีการชนไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถเราเนาะ
อืม ไปเดี๋ยวพาเดินดูข้างในเนาะ
อ่าตากล้องเดี๋ยวดูด้านในนะคะ
ภายในเป็นภายในดำนะคะ ที่ปรับกระจกอาจเป็นที่ปรับกระจกแบบหมุนนะคะ
มือจับ ใช่ค่ะ แต่สภาพนี่แบบว่าใหม่มากเนอะน้องอ้อม
ใช่ภายในนี่เขาค่อนข้างสปอร์ตเล่ยพี่
ใช ดูด้านหน้านะคะ
โอ
คอนโซ้ลหน้าจะเป็นเหมือนแบบลายหนังอะค่ะ
อืม
เป็นเป็นหนังเนาะ
อืม
อ่า ตัดกับอ่าตัวคอนโซลรถ
จ้ะพี่
อ่า ถือว่าแบบว่าเจ้าของเขาดูแลดีอะค่ะ มีจอ
มีจอ
ครบ ใช
ดี่วีด
ดีวี
ี
ดี ใช่
อืม
แอร์ก็จะเป็นมือปรับนะคะเกียร์อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
อืม ตัวนี้บอกได้คำเดียวใช่ไหมพี่ว่าไม่เคยติดแก๊สเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องไม่เคยติดแก๊สค่ะ
เมื่อกี้พาเข้าไปดูด้านหลังแล้วไม่มีแก๊ส ไม่มีกงไม่มีแก๊สนะคะคันนี้
ลองดูตัวเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ มันจะคล้ายๆกึ่งกำมะหยี่เนาะ แต่ก็ไม่ใช่ทีเดียวอะค่ะ แต่ก็จะจะตัดเป็นลายผ้าสีส้มๆ
อ่า ตัดตะเข็บแดง เอ้ย ตัดตะเข็บส้มตัดตะเข็บส้มอืม
ใช่ตะเข็บส้มใช่ค่ะ สวยเลยผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนอะค่ะ
อ่าใช่แล้วพี่
เอ้ยพี่จะซื้อได้ไหมทำอาชีพนี้ซื้อได้หรือเปล่า แม่ค้าพ่อค้าซื้อได้หรือเปล่า
ใช
อ่าลอตเตอรี่
่
คนขายลูกชิ้นเฮ้ยหรืออะไรอาชีพไหนๆก็ซื้อได้นะคะแค่สนใจ่โทรหาเราเนาะ
ใช
อ่าเรามาดูด้านหลังกันต่อเนาะ
ด้านหลังอืม
ด้านหลัง
ภายในดำมีที่วางกงวางแก้วชัดเจนเนาะพี่เนาะเนี่ยตัวนี้เนี่ยด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้าง
ค่ะ ใช่ กว้างไหมคะน้องอ้อม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกระโปรงด้านด้านหน้ากันนะคะ
อ่า ไป
ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องแบบเดิมๆแล้วพี่เนาะตัวนี้
ใช่ค่ะเดิมๆเลย บอกแล้วว่ารถของเราอะค่ะ รถคุณภาพจริงๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนค่ะ
อ่า
เราคัดสรรมาอย่างดี แล้วเจ้านายเราเลือกมาอย่างดี
อืม ดูรอยเลยตัวตัวลงตัวรถคือเดิมๆนะพี่คือแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่ น้องอ้อม
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้กงได้แกะได้แงะอะไรสักอย่างนะคะ ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกคันหนึ่งนะคะ ยังมีอีกคันหนึ่งรถสวยๆเหมือนกันอ่ะน้องอ้อม
อ่ะ ป่ะ อีกคันหนึ่งนะคะ อีกคันหนึ่งเป็น
ค่ะ
Mazda นะคะพี่ Mazda สอง ตัวนี้หนึ่งเครื่อง
ค่ะ
หนึ่งจุดสาม นะคะ High Plus นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ใช่
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เท่านั้น
อืม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันนิดๆ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันต้นๆละกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
หนูตีให้ เจ็ดพัน ต้นๆ ราคาไม่แรง เพราะตัวนี้มีแต่งมานิดนึงด้วย
ค่ะ
อยากให้เห็นมีแต่งมานิดนึงจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้ มา
จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะตัดดำ
ของ อืม
เป็นอ่าลายเป็นเทปล่า ไฟตัดหมอกครบ
คันนี้ล้อแม็กนะ ล้อแม็ก
แม็กแต่งซิ่งแล้วกระจกมองข้างจะมีไฟด้วยนะคะ
ใช่ตัวนี้กระจกข้าง
ไฟจะอยู่ตรงมุม ตรงมุมตรงขอบกระจกเนาะ คิ้วกันศาสตร์
ศาสตร์ของ Mazda สอง นะคะ
ใช่ค่ะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับรถ
มือเปิดประตูสีเดียวกับรถนะคะ
ใช
เหมือน่
ตัวไฟก็จะเป็นแบบเขาจะทำออกยาวๆ
โดนแสงนี่ก็แบบ วิบวับวิบวับ อืม ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง
เนาะ
สี่ จุดด้วยกันนะคะ
อ่า ไม่ต้องกลัวเลยสำหรับมือใหม่เนาะ ดูด้านหลังกว้างมาก
ไป โอ้โหสะอาดมากกว้างด้วย
ใช่ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันต่อ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าครบจริงๆนะคะคันนี้ค่ะ แค่ประตูด้านข้างนี่ก็ถือว่าเรียบหรูแล้วดูดีมาก
ใช่พี่
สวยเป็นก็ตัวตรงมือจับที่เท้าแขนนะคะ
อ่ะตัวนี้
ก็จะแบบมีลวดลายนิดนึงเนาะ
อืม ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ
มีจอ
มีจอ มีพัดพัดลมนี่คือแบบดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยพี่เนี่ย คันนี้คือทรงสปอร์ตแบบ
ใช่ค่ะสปอร์ตจริงๆใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นปุ่มสเป็นปุ่มสตาร์ทเนาะ ตัวนี้เป็นสตาร์ท
ใช่ค่ะ Push Control
เป็น push control อ่ะแล้วก็เป็นพวงมาลัย
ใช่ค่ะ
multifunction เนาะ
ใช่แล้ว
เนี่ย อันนี้เบาะ นี่
เป็นเบาะหนัง
เบาะหนังตัดตะเข็บแดงนะคะพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่งตะเข็บแดงออกสปอร์ตสปอร์ตเลย
สปอร์ตอีกแล้วเราเอารถเหมือนคล้ายๆรถสปอร์ตในราคาประห่ยัดมาให้ลูกค้าดูเลยเนาะพี่ฟ้าเนาะ
ใช ใช่ค่ะลูกค้า
วันนี้
มีลำโพงด้วยด้านห่ลังนะคะ
ใช
เปิดเพลงก็ดังทั้งคันเลยค่ะ จะบอกให้ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะด้านหลังเนาะ
โอ้โห
แต่งตะเข็บสีออกแดงๆ เดี๋ยวเราไปดู
จ้ะ
เครื่องยนต์ข้างหน้ากันต่อเลยเนาะ ภายในนี่ถือว่าสภาพนี่ใหม่จริงๆค่ะอ่า
นะพี่
เรามาดูเครื่องด้านหน้ากัน ว่ามันใหม่ขนาดไหน
ใช่ นี่รถใช้นี่นี่รถมือสองนะเนี่ยเนี่ยรถมือสองเลยนะ
มีชนไหมไม่มีค่ะบอกเลย
ปีสิบห้า
ค่ะ อ่า
ใช้งานมาแล้วห้าปีแต่สภาพยังดูแบบโอ้โห
ใช่ สภาพสวยจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยแนะนำเลยนะคะคันนี้
มากเลย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งรอบบ่ายสวัสดีค่ะ